สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาคควาย14101 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ค่าประมาณนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการหาค่าประมาณมาหลายๆชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ และก็ได้เรียนรู้เรื่องการหาผลลบผลบวกจากค่าประมาณแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ค่าประมาณกัน ซึ่งมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลบวกผลลบของจำนวนนับ โดยใช้ค่าประมาณพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนการหาค่าประมาณก่อนนะคะ ทบทวนจากโจทย์ง่ายๆนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะทำได้คล่องแล้วนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ แป้งมีเงินฝากธนาคาร 3,815 บาท แป้งมีเงินฝากธนาคารกี่พันบาท นักเรียนคะ นักเรียนถ้าเจอโจทย์ปัญหานักเรียนให้ดูประโยคคำถามของเขานะคะ เขาถามว่ามีเงินฝากธนาคารประมาณกี่พันบาท เพราะฉะนั้นคำว่ากี่พันก็คือพิจารณาเป็นจำนวนเต็มพัน ถ้าคิดเป็นจำนวนเต็มพันให้ดูที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็นเลข 8 มากกว่า 5 เปลี่ยนเป็น0บวกเพิ่มอีก1ในหลักพัน ดังนั้นแป้งมีเงินฝากธนาคารประมาณ 4,000 บาทนั่นเอง ถูกไหมคะ ข้อต่อไปนะคะ นักเรียนตอบก่อนคุณครูเลยนะ แม่น้ำแยงซีเกียงแม่น้ำแยงซีเกียงอยู่ประเทศอะไรคะ ประเทศจีนค่ะ แม่น้ำแยงซีเกียงเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศจีน และทวีปเอเชีย ยาว 6,380 กิโลเมตร แม่น้ำแยงซีเกียงยาวประมาณกี่พันกิโลเมตร เขาถามว่ายาวประมาณกี่พันกิโลเมตร เพราะฉะนั้นก็ ตอบเป็นจำนวนเต็มพัน จำนวนเต็มพันให้ดูที่หลักร้อย หลักร้อยเป็นเลข 3 น้อยกว่า 5 เปลี่ยนเป็น 0 ให้หมดเลย ดังนั้นแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ ยาวประมาณ 6,000 กิโลเมตรนั่นเอง ง่ายใช่ไหมคะ ไปต่อข้อที่ 3 อีกสักข้อสิคะ ทะเลสาบสุพิเรียนะคะ มีพื้นที่ 82,350 ตารางกิโลเมตร ทะเลสาบสุพิเรียมีพื้นที่ประมาณกี่หมื่นตารางกิโลเมตร ข้อนี้ถามว่าประมาณกี่หมื่นตารางกิโลเมตรนะคะ ดังนั้นก็ต้องตอบเป็นจำนวนเต็มหมื่นค่ะ จำนวนเต็มหมื่นให้พิจารณาที่หลักพัน หลักพันเป็นเลข 2 น้อยกว่า 5 ง่ายๆเลย เปลี่ยนเป็น0ให้หมดค่ะ ดังนั้นทะเลสาบสุพิเรียมีพื้นที่ประมาณ 80,000 ตารางกิโลเมตรนั่นเอง ง่ายไหม อีกสักข้ออีกสักข้อ ข้อที่ 4 ค่ะ ทวีปยุโรปมีพื้นที่ 9,957,000 ตารางกิโลเมตร ทวีปยุโรปมีพื้นที่ประมาณกี่ล้านตารางกิโลเมตร ข้อนี้ถามว่าประมาณกี่ล้านตารางกิโลเมตร ดังนั้น จำนวนเต็มล้านนะคะจำนวนเต็มล้านพิจารณาที่หลักแสนนะคะ เลข 9 อยู่ในหลักแสนมากกว่า 5 เปลี่ยนเป็น 0 บวกเพิ่มอีก 1 ในหลักล้านนะคะเปลี่ยนเป็น 0 ทั้งหมด บวกเพิ่มอีก 1 ในหลักล้าน หลักล้านจากเดิม 9 บวก 1 ก็เป็น 10 ดังนั้นทวีปยุโรปมีพื้นที่ประมาณ 10 ล้านตารางกิโลเมตรนั่นเอง ทีนี้เรามาแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ค่าประมาณกันนะคะ วิธีแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ค่าประมาณ มาดูตัวอย่างค่ะ จังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่ 24,494 ตารางกิโลเมตร กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ 1,569 ตารางกิโลเมตรนะคะ ถามว่าจังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่มากกว่ากรุงเทพมหานครประมาณเท่าไหร่นะคะ ประมาณกี่ตารางกิโลเมตรนะคะ ก่อนที่เราจะแก้โจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะ นักเรียนจะต้องทำประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือหาพื้นที่มากกว่า ดังนั้นเป็นวิธีอะไรคะ วิธีลบนะคะ เอาตัวตั้งก็คือจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีจำนวนมากกว่านะคะ 24,494 ลบด้วยกรุงเทพมหานครที่มีพื้นที่น้อยกว่าคือ 1,569 นะคะ ต้องใส่คำว่าเท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ อันนี้ถึงจะบอกว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ทีนี้เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ เราจะต้องมาพิจารณาหาความสมเหตุสมผลนะคะ ว่าคำตอบควรจะอยู่ประมาณเท่าใดนะคะ ถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน เราลองมาประมาณเป็นจำนวนเต็มพันดูนะคะ 24,494 นะคะ จำนวนเต็มพันพิจารณาหลักร้อย หลักร้อยเลข 4 น้อยกว่า 5 เปลี่ยนเป็น 0 ดังนั้นประมาณ 20,000 นั่นเอง และ 1,569 นะคะ ถ้าเป็นจำนวนเต็มพันพิจารณาหลักร้อยเลข 5 นะคะ เลข 5 ตั้งแต่เลข 5 ขึ้นไป เปลี่ยนเป็น 0 บวกเพิ่มอีก 1 ในหลักพัน ก็คือประมาณ 2,000 นั่นเองนะคะ ทีนี้เนื่องจาก 20,000 ลบ 2,000 ได้เท่ากับนะคะ 18,000 เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตอีกนิดนึงค่ะ คุณครูขออนุญาตกลับไปตรงนี้ นักเรียนขาหลายคนเลยค่ะ ในแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วแล้ว เครื่องหมายค่าประมาณนะลูก ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เท่ากับไม่ได้นะคะ เพราะว่า 24,494 ไม่ได้เท่ากับ 20,000 นะลูก ตรงนี้นักเรียนจะต้องใส่สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายค่าประมาณนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นค่าประมาณนะคะ โอเค มาต่อกันค่ะ 20,000 ลบ 2,000 เท่ากับ 18,000 ดังนั้นนะคะ 2494 ลบ 1,569 จึงประมาณนะคะ 18,000 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันก็จะได้คำตอบว่านครราชสีมามีพื้นที่มากกว่ากรุงเทพมหานครประมาณ 18,000 ตารางกิโลเมตร ถูกหรือยังคะ ยังไม่รู้ลองดูอีกทีสิ นักเรียนคะทุกครั้งที่เราแสดงวิธีทำนะคะ อย่าลืมประโยคสัญลักษณ์จะต้องมาก่อนนะคะ ทีนี้เรามาหาคำตอบเป็นจำนวนเต็มร้อยดูสิคะ ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย ถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยจะได้ว่า 2494 นะคะ ถ้าเต็มร้อยพิจารณาหลัก10หลัก10เป็นเลข9นะคะ เปลี่ยนเป็น0บวกเพิ่มอีก1ในหลักร้อย ก็จะประมาณ 25,000 นะคะ และ 1,569 ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ หลัก10ก็คือเลข6 เปลี่ยนเป็น0บวกเพิ่มอีก1ในหลักร้อยก็คือประมาณ 1,600 นะคะ สังเกตนะคะ สัญลักษณ์ค่าประมาณนะจ๊ะ เนื่องจาก 25,000 ลบ 1,600 เท่ากับ 18,900 ค่ะ ดังนั้น 2494 ลบ 1,569 ถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย จึงประมาณได้ 18,900 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก็จะได้ว่านครราชสีมามีพื้นที่มากกว่ากรุงเทพมหานครนะคะ 18,900 ตารางกิโลเมตรนะคะ ทีนี้เราจะมาหาว่าความสมเหตุสมผลของโจทย์ข้อนี้นะคะ เราก็ต้องลองนะคะ เอาประโยคสัญลักษณ์เอาจากโจทย์เลยมาลบกันดูนะคะ จะได้ว่า 2494 ลบ 1,569 นะคะ 4 มาลบ 9 ไม่ได้ไปยืมมา 9 ถูกยืมไปก็เหลือ 8 นะคะ อันนี้ก็เป็น 14 ทีนี้ 4 ตัวนี้ก็ยืมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูพาลบไปทีละจำนวนนะคะ 14 ลบ 9 เหลือ 5 ค่ะ 9 ถูกยืมไป 1 เหลือ 8 8 ลบ 6 เหลือ 2 ค่ะ 4 ลบไม่ได้ไปยืมมา 1 นะคะ ก็เป็น 14 14 ลบ 5 เหลือ 9 ตัวนี้มีอยู่ 0 ไปยืม 2 มา 1 เป็น 10 10 ถูกยืมไป 1 ก็เหลือ 9 9 ลบ 1 ก็เหลือ 8 ค่ะ ตรงนี้เหลืออยู่ 1 ชักลงมา ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเอาจำนวนเต็มจริงๆนะคะ มาลบก็จะได้ว่า 18,925 จะเห็นว่าคำตอบของค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ จะได้ค่าประมาณที่ใกล้เคียงกับผลลบที่คำนวณได้จริง ดังนั้นนะคะ ข้อนี้จึงตอบได้ว่าใช้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยถึงจะสมเหตุสมผลนั่นคือประมาณ 18,900 นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายๆใช่ไหมคะนักเรียนนักเรียนลองมาทำแบบฝึกหัดที่ 1.15 กันนะคะ โดยนักเรียนข้อนี้คุณครูไม่ให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ เขียนโจทย์แล้วก็ตอบเลย นักเรียนขาง่ายๆค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ พิจารณาหลัก10พิจารณาหลัก10ใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้คำตอบเลย ถ้าน้อยกว่า 5 เปลี่ยนเป็น 0 แต่ถ้ามากตั้งแต่ 5 ขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่ 5 ขึ้นไปถึง 9 นะคะ เปลี่ยนเป็น 0 บวกเพิ่มอีก 1 ในหลักถัดไปนะคะ ข้อ 1 นะคะมี 2 ข้อย่อยนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน นักเรียนอย่าลืมดูที่คำสั่งนะคะ ว่าเขาให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่นะคะ ถ้าตามจำนวนเต็มพันนะคะ พิจารณาหลักร้อย หลักร้อยถ้ามากกว่า 5 เปลี่ยนเป็น 0 บวกเพิ่มอีก 1 ในหลักพันนั่นเองนะคะ ข้อ 2 ก็คือมี 2 ข้อย่อยนะคะ ไปดูที่ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 เป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะลูกจำนวนเต็มหมื่นพิจารณาที่หลักพันนะคะ พิจารณาที่หลักพัน พิจารณาที่หลักพันนะคะ มีอยู่ 3 ข้อย่อยค่ะ แล้วมาดูที่ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 แสดงวิธีทำค่ะ คุณครูให้เราแสดงวิธีทำหาคำตอบโดยใช้การประมาณ นั่นนักเรียนจะต้องเริ่มตั้งแต่ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์และทีนี้ ตอนที่นักเรียนทดนักเรียนจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ อันนี้นักเรียนไปทดใส่กระดาษอีกที แต่ตอนที่นักเรียนทำลงใส่สมุดที่จะส่งให้คุณครูตรวจนะคะ เอาคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดที่ถูกที่สุดนะคะลูกทำตามขั้นตอนนะคะ ประมาณ ตัวโจทย์นะคะ ประมาณได้เท่าไหร่ก็ลบค่าประมาณแล้วก็เอาจำนวนจริงมาลบดูนะคะ ทำเหมือนตัวอย่างที่คุณครูพาทำค่ะ ลองมาดูคำถามชวนคิดนะคะ ที่คุณครูฝากไว้ให้คิดนะคะ ถ้าจำนวน2จำนวนที่มีหลักต่างกัน นักเรียนต้องการประมาณจำนวนเพื่อนำมาบวกหรือลบกันควรประมาณอย่างไร เพราะเหตุใด นักเรียนจะต้องประมาณอย่างไรใช่ไหมคะจำนวน2จำนวนที่มีหลักต่างกัน ถ้าเราจะต้องนำมาบวกหรือมาลบกันเราควรจะทำยังไง เราก็ควรที่จะประมาณเป็นจำนวนเต็มเดียวกันค่ะ เพราะค่าประมาณจะได้ใกล้เคียงกับคำตอบจริงนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ จากกิจกรรมที่เราเรียนในวันนี้นะคะ จึงสรุปได้ว่าการเลือกใช้ค่าประมาณต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ พิจารณาความสมเหตุสมผลแต่ละสถานการณ์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเรื่องการแก้โจทย์ปัญหากันโดยใช้ค่าประมาณไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ